สวัสดีมื้อเที่ยงเที่ยงอร่อยอร่อยกันอีกแล้วค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้ที่บ้านแอนทำเมนูผัดผักรวมค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำทานบ่อยมากๆนำหมูมาผัดให้เหลืองสุกปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยถั่วลันเตาบรอกโคลีแครอทแล้วก็เห็ดค่ะ แอนปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสน้ำมันหอยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลย แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดแค่พอผักสุกก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนูผัดผักรวมค่ะ แล้วก็เอาไปตักใส่จานเลยค่ะ เมนูผัดผักจานนี้ประโยชน์ล้นจานเลยค่ะ ทั้งอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ แต่วันนี้ก็ยังไม่พ้นเมนูปลาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอนก็ทอดปลาทับทิมด้วยนะคะทอดทั้งหมดสองตัวด้วยกันค่ะ ปลาทับทิมทอดแบบนี้นะคะ กินกับน้ำปลาหวานหรือซีอิ๊วขาวก็อร่อยค่ะ เมนูเที่ยงวันนี้ของแอนก็เสร็จแล้วมาค่ะมาค่ะ